สวัสดีค่ะเอื้อย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อย นี่จะคือเจ้าของคอกนะคะมื้อนี้
สวัสดีค่ะบ้านๆครับ
มื้อนี้คือว่ามาหารอเหรียญเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาค่ะ ไปผุนกินปลามาพี่กินข้าวเพิ่นว่า ตอนนี้อยู่พิกัดบ้านอะไรคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ลำพู
สวัสดีค่ะโอ้ยมาคุมมองก่อนไม่แม่นะปู่เขาจะว่า
<laughs> แซ่บอยู่บ่ค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง หนูก็เฮ็ดข้าวเมาแล้วหมู่บ้านเสื่อนนี่จังว่าบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ทายไปหาทายห้วยละ มื้อนี้ได้เลิกงามยามดีมาเด่นน้ำใหญ่เพิ่น แม่ลำพูนพามา พี่ลำพูนพามานะคะ
มากับไอรอน มากับไอรอนหนอนแฟนครับ
ใหญ่เพิ่นก็เป็น FC คือกันอยู่เนาะ
ติดตามอยู่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ
โบแฟมิลี่ติดตามอยู่ครับ ติดตามอยู่ครับผม
กินข้าวเมาให้เบิ่งเนี่ยแซ่บอยู่บ่
ว้าจะมีอึดแนวทายป่ะ มาคอยเนาะกันไปสั่ง
กินท่าอะไรมันจังสิแซ่บ บอกพี่น้องค่ะเนี่ย
กินท้ายได้กระแสเบิ้ลมันจะขมเมาแสบ
เอามาตะบเสียด
ขมเมาแสบมันแสบ
อันนี้คือเสือกใหญ่เพิ่นเฮ็ด
ไปขาย
อ่ะมาให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่นี่แท้ของมาให้เบิ่งแหน่ เขาเอาไปใส่แนวใดนี่นะบอกเพิ่นแหน่
นี่คือสั่งแบบเฮ็ด อันนี้พ่อยังเพิ่นสั่งไว้แล้ว
เอาไปใส่ข้อข่วยจี้ค่ะคุณนาย
บ่ใส่ข้อคนได้อยู่บ่
ใส่ข้อคนก็ได้ถ้าอยากผูกข้อตายเหมือนอยู่
แน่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 โอ้ย
เนี่ย
นี่
สวย
เออ
มีสองลาย
ขายอะไรจักบาทได้บาทนี่
จักแล้วแต่พ่อใหญ่เราสิไปขายคือกันบ่เคยเฮ็ด
มันบางเห็ดขายบาทเจ้าผู้จักสื่อเนาะ
พี่น้องสนใจ
ติดต่อพ่อใหญ่ท่องบางโดด
ก็มี ติดต่อไปห้องบาง
เพราะว่าเราเป็นผู้บอกให้เฮ็ด บ่จักราคาบ่เคยเฮ็ด อันอยากให้เฮ็ดก็สั่งมาเลย
สั่งมาที่เบอร์นี่เอื้อยเพิ่นก็ได้รู้สิลงเบอร์ให้อยู่เนาะอยู่ในคลิป
มันทักให้เสียใส่น้องเก้าล้าน
เขาเข้าบ่ได้บ่เขาเข้าจักบาท
ข่าวว่ามันก็อยู่ประมาณ 300 300 ถึง 500
เบิดนี่จะซื้อเสือกมาได้บ่ได้นี่
ซื้อเสือกมา550
ซื้อเสือกมา550
แต่ว่ากับทักบ้านเบิดดอก
เขาก็จะมาขายประมาณเขาก็จะขายประมาณเส้นละ200
อืม
ข้อควายใหญ่นี่ค่ะเส้นละ200นี่ค่ะ
อ๋อพ่อสื่อเนาะ
นี่เส้นละ200
พ่อสื่อเด้อค่ะ
ใส่ควายใหญ่ ควายน้อยนี่ควายน้อยเส้นละ100ควายใหญ่เส้นละ200
อืม อืมพ่อสื่อ
ได้แล้วราคาบาท
เดี๋ยวจะเอาอยู่อันหนึ่ง เอาไปใส่เนี่ยอะไรแค้นกระดิ่งบ่
นี่ค่ะอันละ200แขนกะเลียงสิเขาก็ไปใส่ข้อควายมันก็งามเนาะไว้เนาะเขาก็ไปขึ้นมันก็เป็นสีสูตรศาสตร์ขึ้น
อ้า
แม่น
ควายหน้าตาดีก็เฮ็ดเพิ่มเข้าไปอีกแล้วบัดนี้
อันเดแบบนั้น
อืม
ที่มีหม่องเฮ็ดอยู่หั่นแต่ดาวตัวนั้นมันเป็นเสือกกล้วยธรรมดาตัวนี้มันสิแพงกว่าเสือกมันคนละอย่าง
ตัวใหญ่นี่ค่ะเห็นบ่เนี่ยจะเอาแบบกลมบ่เอาแบบเปเอาแบบเปกับ200แบบกลมกับ200เส้นใหญ่นี่เส้นน้อยกับเส้นละ100นี่เด้นี่
อืมพ่อสื่ออยู่
สิได้ค่าทักอยู่บ่ล่ะนี่บอกไปตัวสิ
<laughs> อ่ะ ซื้อได้ค่าเสือกอยู่บ่วะ
สิได้ค่าเสือก
ไปสอยเบิ่งสอยหัวก่อนละ
สวัสดีค่ะอ้าย
สวัสดีครับ
ค่ะ
อัน ชื่อโรจน์ครับ อยู่บ้านโนนม่วงครับ
ค่ะ ตำบล
ตำบลวาริน อำเภอเชียงใหม่ครับ
ค่ะหัว มือคักๆพี่น้อง มือนี้มาเบิ่ง <laughs> อยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะ อยู่ที่กาดบ้านอะไรนะคะ
โนนม่วงครับ
บ้านโนนม่วง ตำบลวาริน อำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ ตาแต้มแจ่มจ้ำพี่น้อง
เพชรลุงเพชรลุง
ข้อจักอ่องข้อสอง เอิกบุกขาวใหญ่งาม สูงประมาณจักเซน
ก็เข้า130นี่แหละ
130นะคะ
ไหนล่ะ
ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะคะตัวนี้ซื้อมาหลายปานใดอ้าย
ซื้อมา ตอนนั้นมันก็10เข้า11ปีนี่เนาะก็ซื้อมา60,000
60,000ตั้งแต่จักปีที่แล้ว
11ปี
โอ้แต่ขี่มันก็ถือว่าแพงอยู่เลยเนาะ
เออ เพิ่นท้องมานะ
คันสมัยนี้บ่ได้แล้วเนาะ
ไม่มีบ่ได้แล้ว ผสมเพชรนาคืมตัวนี้
ทับเจ้าเพชรนาคืมไว้ค่ะพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้มีซื้ออยู่อะ
เข่งครับ
สูงประมาณ100เท่าใด
136
136หน้าตาค้าเคียงงามอยู่พี่น้องอัตลักษณ์ เขาเขียวงาม มาเบิ่งตัวนี้
ตัวนี้มันเพิ่น ใส่มาชั้นหนึ่งแล้วนะ คือว่าพัฒนามาชั้นหนึ่งนี่บัดนี้ก็สิลูกมันจั่งสิชั้นที่สอง
แปลว่า พัฒนามาแล้วระดับหนึ่งนะคะเนี่ย
เออ
เอิ้นได้ว่าควายที่พัฒนามาแล้วตัวนี้
137จากแม่บ้านๆคือกัน
ตัวนี้มีชื่อไหมคะพี่
กำไรครับ
แม่กำไรอายุเท่าไหร่ประมาณ
ตัวนี้มันท้องที่สองเนาะ มันก็ควาย4 ปีกว่า มัน เป็นสาวใหญ่จั่งมาสมมันนะ
ของใหญ่พี่น้อง งามงามขอกเพิ่นมีแต่ตัวงามๆ สิเอาไว้พัฒนาบ่อ้ายบ่ทันเปิดบ่
ก็ ถ้าเบิ่งลูกมันก่อน
ตัวนี้สมไผก่อน
พ่อพันธุ์เป็น เชื้อสายใบหยกเป็นลูกของใบหยก
สวัสดีครับฮะ
ป้าทองบาง สวัสดี FC หน่อยสิคะ FC หลายเติบอัยู่ได้
สวัสดีคร บ
นะคะ โอ้คือแต่งตัวโก้ดีละมื้อนี้
คนรูปหล่อเนาะ
ว่า มื้อนี้
มันได้จะลูกเลย
ท้องที่สอง
ให้ป้าทองบางสอบถามแทนนะคะมื้อนี้สิเป็นมือกลอง เอิกบ่ขาวย้อนงามเนาะคือว่ากกขา
มันสูงหลายเลย ถึง140อยู่เลย
บ่ทันได้ถึงบ่ถึงดอกตอนนั้นมันได้137 38ตอนเอามาแต่ว่าตอนนี้มันก็สิหยับลงอยู่ดอกมันเอนลงไป
มันหนักท้องเนาะ
หนักท้องหลาย
บอกดังๆนี่เด้อ
ในท้องนี่ลูกจะได้ก่อน
เป็น สายใบหยก
ทรงใบยก
เพราะมันเป็นลูกของใบหยกหั้นนะ
แม่มันนี่ ตัวในท้อง
บ่อัน ในท้อง พ่อพันธุ์ตัวที่สมมัน
เดี๋ยวไม่ไหว
เออไปเป็นโคมโตเข็นไปหาเขาเจ้า
โคมตัว
มาเบิ่งตัวนี้บัดตัวนี้เบิ่งเติบ มาป้าทองบาง มาสอแทนหนูแน่หนูสอเพิ่นบ่เป็น
ตัวนี้ขั้วพื้นๆดอกนี่ บอกพ่อใหญ่รุด
เป็นควายกำพร้า <laughs>
บอกกำผาเลยเนาะกำผาจังได
ก็สิมีพ่อมีแม่ตัวเนาะ
นี่ก็เปิดตัวเรื่องนี่40นี่ เห็นไหม
40แนวใด40ใหญ่หรือน้อย บ่
45,000บ่ม400,000 400,000ดอก
เอาคือพ่อซื้อแถวบ้าน
นะ
โอ้ย
ตัวนี้มันกล้วยพื้น
สิไปขายหยังน้อมาซื้อบัดนี้ ป้าทองบางจะเอากลับด้วยหรือ
มาอยู่บ่นี่
ฮะ
เปล่าเนี่ย
มานี่
คิดว่าพ่อลุง
แม่น
เพราะว่ากินน้อยๆมันก็เต็มปึกขึ้นโลดแหม
คือมาอยู่เนาะ
ท้องมันอั่งเร็วแหม
บ่แม่นป้าทองบางเสียเมื่อนำบ่นี่
หัวเต็มไปเบิดแล้วธนาคาร
<laughs> มื้อนี้มาเด่นค่ะพี่น้องมาหาเลาะ
ชมกล้วยงามเพิ่น
มาส่ง
กล้วยพัฒนาของเพิ่น
ขอกซ้ายพัฒนากำลังสิ มีแต่ตัวงามๆสมมาเพิ่น เริ่มเป็นสายพัฒนาแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งลูกเพิ่นอีกบ่อายบ่
ก็ ถ้าเบิ่งลูกเพิ่นว่ามันสิสูงได้ส่ำใด
หน้ากากออกอีกแน่จักหน่อยอายบ่ทันเห็นหน้าเจ้าของฟาร์มเลยจ้ะ หนูใส่อยู่หน้ากากบ่เป็นหยังดอก แม่ นี่แหละค่ะบรรยากาศ มื้อนี้มาหาเลาะเล่น ให้ พ่อทองบาง เจ้าของฟาร์ม พ่อพันธุ์เจ้าเพชรนาคึมพามาค่ะเพราะว่าหนูบ่จักทางมา มากับภรรยาเพิ่นแม่ลำพูน ถ้าพี่น้องสนใจอ้าย ก็สิเปิดอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าก็โทรมาเว้ากันซะก่อน
โทรมาครับ
ขอเบอร์อ้ายอีกแหน่ค่ะจักเทื่อ
085
085
385
385
0267ครับ
0267นะคะ
ครับ
พิกัดบ้าน
บ้านโนนม่วงครับ
บ้านโนนม่วงตำบลวาริน
วาริน อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
15
เปิดที่หาเป็นยังไม่ได้เปิดบ่
ยัง
เปิดได้150,000ค่ะตัวนั้น
แต่ก็มา
มาชมเบิ่งได้
ตัว
เบิ่งตัวเอา
มาเบิ่งได้มาเบิ่งตัวเอา
นี้งามเติบ
ลมกึ่งเนาะตัวนี้ย่าง
สายกึ่งสยามค่ะพี่น้อง ขึมแน่จักน้อยเด้อค่ะพี่น้องขออภัยหลายๆค่ะมื้อนี้อากาศขึม
บรรยากาศมันดีวะ
ฝนตกริน ฝนหกกระเสา
มันได้ปีจักเดือนเหรอ
เข้า16เดือน
16 เดือนบ่
ปี4 เดือนเนาะ
ปี4เดือน
ปี4 เดือนแม่สาว เพชรรุ้ง
ทายาทกึ่งสยาม ลูกของกึ่งสยาม
เป็น สายพัฒนา
ตัวนั้นก็งามคือกันตัวนั้นเป็น ลูกกรมปศุสัตว์เนาะค่ะ
ครับ
แม่อีสานแม่บ้านๆตัวทิศกัน
แม่บ้านๆมาพัฒนา ใส่ลูกกลม
สี่ห้าเดือน
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พ่ออยู่หน้าไก่กันหมอกับเพิ่นหรือจังได
เอาดู
ครับ
ด้วยจะซื้อมาได้ไหม
อยู่ ไกลกันอยู่
65
นำกัน
มาเด่นมาส้มเนาะค่ะมื้อนี้หลายคนนำกันมื้อนี้ ม่วนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นสิขาสู่ไก่กินโอ้แม่น <laughs> จักหน่อยเพิ่นสิขาสู่ไก่กินหรือเพิ่นสิขาไก่สู่กินแล้ว
แก้เสือกมันออกมาก็ได้แล้วพ่อลุง
สงสัยปลาทองบางเพิ่นสิเอาเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> งามแล้วล่ะเรื่องงามเนาะ อัตลักษณ์ครบ ขาแข็ง ถ้าเบิ่งลูกเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้เห็นลูกจักโตบ่อ้าย
ลูกตัวแรกมันเป็นตัวผู้
งามบ่
เพิ่นบ่ให้มาเพิ่น
มันงาม
มันก็ตันดี
เพิ่นบ่ให้มามันงามเพิ่นแพงให้มันแต่แม่มาค่ะพี่น้อง จังท้าเบิ่งอีก
เพิ่นว่าพอมันใหญ่เพิ่นเก็บไว้
อ้ายมีเฮ็ดอาชีพเสริมหยังแหน่ค่ะอ้าย เฮ็ด เลี้ยงควายนี่บ่เป็นหลัก
ก็เลี้ยงควาย เฮ็ดนานี่แหละ
เฮ็ดนาเนาะ ถือว่า เฮาก็ได้รายได้ก็มันหลายเติบอยู่อ้ายแต่ละปี
ลางเทื่อก็
เราเลี้ยงควาย
มันก็น้อยโตเนาะมันก็ บ่ได้ขายปีละหลาย ว่าแต่ขายไปปีนี้ตัว
ปีหน้าคือสิหลายอยู่เนาะเพิ่นกำลังท้องอยู่นี่สาม
ขายไปตัวหนึ่งปีนี้ก็ได้
ตักก้นกูเลย
บ่เป็นหยังดอก
ไปเวียนเอาแล้วเลยค่ะสิเอาเลยเอารถมาเอารถมาเป็นไงล่ะพ่น เอารถมาใส่ <laughs> นั่นนั่น ผู้เพิ่นเคยจับเพิ่นก็คือแต่ได้ค่ะพี่น้อง เจ้าของพ่อพันธุ์ เจ้าเพชรนาคึมนะคะ มื้อนี้มาจับ โซ่ให้พี่ หยังก่อนล่ะค่ะ
หลุดครับ
พี่รุดนะคะ พี่รุดยับเข้าไป ไก่เขากล่องนี่ค่ะ นี่นะคะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มาเยี่ยมมาชมแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันนะคะ อีสานบ้านเฮา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องอนุรักษ์ควายไทยไว้ สมัยนี้เนาะค่ะ ประเทศไทยเฮาก็ สิมีควายงามหลายค่ะพี่น้อง เกษตรกรหรือว่า ลูกหลานที่มาแต่กรุงเทพกรุงไทยก็สนใจเลยค่ะ อยากมาเลี้ยงควายหลายอยู่
ข้อมันก็อยากไปนำพ่อแล้วนะพ่อมันบ่เข่งแล้ว
ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง
เป็นหยังไง
อืม มัน เมื่อวานนี่มันฟ้าวนำหมู่หั้นน่ะเหล็กขูดมัน ส้นเหล็กขูดเพิ่น
เป็นเฮ็ดยัง
ถ้าเฮาเบิ่งควายท้องเฮาสิเบิ่งจั่งใดอ้าย ที่แรกว่ามันติดหรือบ่ติดนี่นะสิเบิ่งจากไสมัน
ถ้าเบิ่งประมาณ2-3 เดือนแล้วเบิ่ง
เบิ่ง
นันตรา นันตราออกบ่หรือสม
ตุลาวันที่4กำหนดมัน
ไปพี่มันจะเดือนเนาะตุลาวันที่4กำหนดต่อกำหนด
เพราะว่ามันก็4 ธันวา อืม มันก็เหลืออีกเดือนนี่
นมเพิ่นสิไข่บ่
นี่
เริ่มแล้ว เหลืออีก
อวัยวะเพศเพิ่นก็สิไข่เนาะคันเพิ่นมีเนาะ
เออ เออ มันเหลืออีกเดือนเดะ สิ้นเดือนกันยานี่
กินเดือนกันยาคลอดบ่
เดือน 4 ตุลากำหนด
โอ้สิตุลาแล้วแล้วบ่ต้มไก่
<chuckles>
สำหรับมื้อนี้คือสิเพียงแค่นี้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
อ้ายมีหยังสิเว้ากับพี่น้องเฮาอีกอยู่บ่คะ ฝากหยังบ่คะ
ก็ มาเบิ่งมาเว้ากันมาคุยกันล่ะครับ ผู้มักเลี้ยงควายคือกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สายพัฒนานี่ล่ะก็บ่ทันได้ นั่นปานใดดอก เลี้ยงมาโดนแต่ว่ามันก็เป็นควายพื้นบ้านก็ค่อยสับออกไป เอาตัวใหม่เข้ามา
ฝากสองน้องใหม่นำนี้เด้อนะคะ โบแฟมิลี่นะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณหลายมาถ่ายทำเนาะค่ะ มาเรียนนำมื้อนี้
ครับ
สวัสดีค่ะอ้าย
สวัสดีครับ